วันนี้เฮาจะมาเยียะแก๋งอ่อมเนาะ พวงไข่เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง จะมีจะไคร้เนาะ หอมแดงนะครับผม แล้วก็พริกสดนะครับ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะครับผม ครับผม ผัดละเอียดเรียบร้อยแล้ว เฮาจะเอาไปผัดกับกระทะนะครับ ถึงเขาหลอกก็เต็มใจให้หลอก ยิ้มข้างนอกช้ำใน เฮาจะใส่รังไข่ลงไปนะครับ เอาไปรวน เอาไปคั่วกับเครื่องพริกนะครับผม ไข่ยังเตี้ยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละนะครับ ข้างนอกช้ำใน ครับ <coughs> รวนแล้วก็ผัดหื้อหอมๆ ได้สักหน่อยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เฮาก็จะเติมน้ำลงไปนะครับผม เจ้าพบบ่อทอง เจ้าพบบ่อเงิน ครับ ปอเดือดได้สักกำแล้ว เฮาจะใส่ป๋าฮ้าลงไปนะครับผม ใส่ป๋าฮ้าเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะใส่ไข่ลงไปนะครับผม โอ้ ป๊อด หอมขนาด ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ย ใส่ป๋าฮ้าลงไปหอมขนาด ครับ ต้มได้ประมาณสักระยะนึ่งนะครับผม เฮาก็จะใส่ผักลงไปเนาะ ผักแล้วก็ลูกโดดนะครับผม ผักนักๆ ต้อมชอบผักเนาะ มีผักชีลาวแล้วก็ต้นหอมนะครับ แล้วก็ใบกำก่อนะครับผม เป๋นอันว่าเสร็จเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมเนาะ พ่อแม่พี่น้อง วิวบรรยากาศอ่างเก็บน้ำแหมเช่นเคยนะครับผม มาพร้อมกับเมนูแกงอ่อมเนาะ พวงไข่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เป๋นตาลำแต๊ลำว่า พ่อแม่พี่น้อง หากับข้าวกับป๋ามานั่งกิ๋นลำๆ ตวยกั๋นเน่อ โอ้ ใส่กับลูกโดดนี่ พ่อแม่พี่น้อง กับน้ำจิ้มแจ่วนี่ ป๊าด ใค่อยากเข้าขนาดนะ พ่อแม่พี่น้อง หากับข้าวกับป๋ามานั่งกิ๋นลำๆ ตวยกั๋นนะครับ เหมาะขนาด ป้อแม่ปี้น้อง แก๋งสดๆ ใหม่ๆ เนาะ มากิ๋น โอ้ย คือ น้ำตางหลังนี่ป้อแม่ปี้น้อง น้ำเย็นแล้วก็ลึกนะ เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็บด ป้อแม่ปี้น้อง น้ำน่าเล่นแต๊ๆ ป้อแม่ปี้น้อง อู้ เผ็ดอะละ ป้อแม่ปี้น้อง เผ็ดตัดลูกโดด ต้มใส่ลูกโดดนักขนาด ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ ไป 10 กว่าแก่นเลย ลูกโดด เผ็ดมากคือ บรรยากาศเตี้ยงฮะ <laughs> อากาศแดดตางบนเนาะ แดดฮ้อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้องครับ ตางเหนือ แต่ลมปั๊ดมา อายเย็น น้ำ โอ้ย ตึงเย็นเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ฮ้อนตวยเย็นตวย <laughs> ลำขนาด ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ เอาละ ป้อแม่ปี้น้อง โอ้โห ตึงว่าลำแต๊ลำว่า ใค่อยากกิ๋นข้าวเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> บ่ได้อู้ บ่ได้คุยเนาะ ต๋อนกิ๋นเนี่ย โอ้ ใค่อยากกิ๋นข้าวขนาด ป้อแม่ปี้น้อง เยียะสดๆ เยียะใหม่ๆ เนาะ แก๋งฮ้อนๆ เนาะ โอ้ย เอามานั่งกิ๋นกับบรรยากาศอี้เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง คือขนาดเนาะ โอ้ ลำแต๊ลำว่า ป้อแม่ปี้น้อง ถ้าเป๋นอ่อม ป้อแม่ปี้น้อง จะอ่อมพวงไก่ก็ลำเนาะ อ่อมจิ๊น อ่อมหมู อะหยังก็ลำเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ย ถ้าเฮาเยียะใหม่ๆ ใส่ผักใส่หยัง เหมาะแต๊ๆ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ วันยงวันหยุดถ้าแผ่ไปตะลงตลาด ไปปะรวงไข่พวงไข่อะหยังไก่เนาะ ก็ลองมาเยียะผ่อเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง อ่อมแบบเหนือก็ได้เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แต่วันนี้ของต้อมอ่อมแบบตางภาคอีสานเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วมันนึ่งว่าเหมาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เดี๋ยววันหลังแหมรอบเนาะ จะอ่อมแบบจาวเหนือบ้านเฮาเนาะ ตึงอ่อมตึงยำนี่เนาะ ยำรวงไข่เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ย ใส่น้ำพริกลาบเหนือบ้านเฮาก็ตึงว่าเหมาะขนาดเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็โอเคผมเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง คลิปนี้ก็ตึงว่าบรรยากาศตังหลังตึงว่าเย็นสบายเนาะ แต่ตังบน <laughs> ตี้ต้อมนั่งกิ๋นเนี่ย แดดมันฮ้อนหน้อยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เหงื่อก็เลยไหลเนาะ บวกกับกิ๋นเข้าไป กิ๋นเผ็ดๆ เข้าไป ก็ โอ้ย เย็นแต๊ ป้อแม่ปี้น้อง ถ้าแผ่มานั่งปิกนิก นั่งกิ๋นนะ เย็นสบาย ลมพัดโชย ผมว่านั่งบ่เกิน ผมหื้อบ่เกิน 30 นาที ถ้านั่งคุยกั๋นนั่งเนี่ย หลับ ป้อแม่ปี้น้อง อุ้ย น้ำไหลจากบนดอยบนเขามาเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็โอเคครับผม ป้อแม่ปี้น้อง คลิปนี้ก็ตึงว่าลำเนาะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อต้อมซ่า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์หื้อต้อมซ่าเจมเน่อเนาะ จะได้เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นนะครับ เนาะ คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลาไปแหมแล้วเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ปะกั๋นคลิปหน้านะครับ มาลุ้นกั๋นว่าจะเป๋นเมนูอะหยังนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้อมซ่าพากิ๋นโชว์ต้องขอลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ